สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ Health Insight episode ที่ 2 นะครับ ผมหมอโอ๊ค ศุภฤกษ์ Dr. Sixpack นะครับ วันนี้ครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้นะครับ มาแบ่งปันความรู้ครับเกี่ยวกับ topic สุดฮอตของ น่าจะเรียกว่า ยุคนี้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ fasting หรือว่า IF นั่นเองนะครับ IF เนี่ยย่อมาจาก intermittent fasting นะครับ หรือว่าการทำ fasting ในระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนกันดีกว่านะครับว่า fasting เนี่ยคืออะไรนะครับ fasting เนี่ยแปลว่านะครับ แปลว่าการอดอาหารในช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับ หรือการที่เราเนี่ยไม่กินอาหารที่มีแคลอรี่เข้าไปนะครับ แต่เพื่อนๆยังสามารถดื่มน้ำนะครับอะไรได้อยู่นะครับ ซึ่ง fasting นะจริงๆแล้วมันเป็นคำที่ต้องเรียกว่าเป็นร่มใหญ่ๆดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะมี sub category แตกลงมาอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น water fast เป็น dry fast ที่ fast ที่แบบว่าไม่ดื่มอะไรเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น fasting สำหรับศาสนานะครับ ไม่ว่าศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะมี Lent นะครับ ช่วงเวลาที่เขาจะมีการอดอาหาร ถ้าเป็นของศาสนามุสลิมนะครับ ของคนมุสลิม หรือว่าศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีรามาดานใช่ไหมครับ ถ้าของศาสนาพุทธของเราเองนะครับ ก็พระท่านเนี่ยครับก็จะฉันวันละ1-2 มื้อนะครับ ช่วงเช้าไม่เกิน 11 โมงหรือเที่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย fasting เนี่ยก็คือการอดอาหารนะครับ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า fasting เนี่ยไม่ใช่การที่เราเนี่ยไม่มีอะไรจะกินนะครับ อันนี้คือต่างกันนะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่เราเลือกที่ไปทำ fasting เนี่ยคือเราเนี่ยเลือกที่จะไม่กิน แต่เราเนี่ยมีอำนาจนะครับ หรือว่าสามารถเลือกที่จะกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะ break fast นะครับเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นิดนึงนะครับ breakfast หรือว่าอาหารเช้าจริงๆแล้วมันมาจากคำว่า break fast นะครับ หรือว่าหยุดการทำ fasting นะครับ หรือว่าการกินอาหารเข้าไป โอเค ทีนี้ what is fasting มันคืออะไรจบไปแล้วนะครับ อันต่อไปนะครับ when to fast นะครับ เพื่อนๆ fast ได้เมื่อไหร่บ้างนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ ว่าเราควรจะ fast กี่โมงถึงกี่โมง เท่านี้ถึงเท่านี้ แต่ว่าครับเพื่อนๆมันมีวิจัยออกมานะครับ บอกว่าการทำ fasting เนี้ยดีที่สุดในช่วงตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราควรกินอาหารนะครับในช่วงเช้าถึงบ่ายและไม่เกินพระอาทิตย์ตก ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วเพื่อนๆก็ควรจะ fast นะครับ เราไม่ควรจะกินตอนที่พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่มี pattern ในการใช้ชีวิตเรียกว่า diurnal pattern นะครับ หรือว่าสัตว์ที่หากินตอนกลางวันนะครับ แล้วก็นอนตอนกลางคืน พักผ่อนตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นนะครับร่างกายเราหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อนๆจะมี ประสิทธิภาพและการทำงานของฮอร์โมนเยอะแยะมากมายเลยเด่นๆนะครับก็คือเจ้าอินซูลินเนี่ยเจ้าอินซูลินนะครับจะทำงานดีที่สุดนะครับหรือว่ามี insulin sensitivity ที่ดีนะครับตอนเช้านั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้ fast ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าให้ดีนะครับกินตอนเช้า fast ตอนเย็นและกลางคืนนะครับอันต่อไป where to fast นะครับเราเพื่อนๆสามารถ fasting ได้ที่ไหนบ้างนะครับก็ได้ทุกที่เลยนะครับไม่ได้มีว่าที่ไหนได้ที่ไหนไม่ได้แต่สิ่งที่ผมชอบทำนะครับก็คือเวลาผมเดินทางนะครับหรือว่าเวลาผมไปไหนมาไหนหรือว่าผมต้อง ทำงานนานๆผมก็จะเลือกที่จะเราก็เลือกที่จะไม่กินดีกว่านะครับเราก็เลือกที่จะ fast ไปนะครับต่อไปครับอันนี้สำคัญมากเลย why fast นะครับ why should we fast why fasting ทำไมถึงควร fast กันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า fasting นะครับมันไม่ได้เพิ่งมีมานะครับไม่ได้เพิ่งเป็นเทรนด์มาเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ fasting เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าคู่กับมนุษย์เรามาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมานะครับตั้งแต่โฮโมเซเปียนเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยครับเราเพื่อนต้องเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยไม่ได้มีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราไม่ได้มี access หรือว่าสามารถเข้าไปหาอาหารได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เรานะครับก็ เป็นเพื่อนกับ fasting มาเนี่ยตั้งแต่โอ้โหเป็นพันๆปีแล้วนะครับทีนี้ทำไมเราถึงต้อง fast นะครับเพราะว่านะครับวิจัยเนี่ยตอนนี้มีวิจัยออกมาเยอะมากเลยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วล่าสุดก็มีของ New England Journal of Medicine นะครับเขาก็ออกมาสรุปวิจัยเป็น10เลยนะครับ 60-70 วิจัยเลยก็พบว่านะครับ fasting เนี่ย มันช่วยให้เรา นอกจากว่าจะลดน้ำหนักแล้วนะครับเพื่อนๆจะสามารถลดไขมันได้ดีกว่าการทำ diet หรือว่าการกิน caloric restriction หรือว่าการลดแคลหรือว่าการนับแคลธรรมดานะครับแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆผมอยากเน้นถึงเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมให้เรื่องเดียวที่เน้นๆเลยก็คือ metabolic switching นะครับหรือการที่ระบบเผาผลาญเรานะครับเปลี่ยนการใช้พลังงานนะครับจากการใช้พลังงานจากน้ำตาลหรือว่าไกลโคเจนที่ไม่ว่าจะเป็นตับหรือกล้ามเนื้อเรานะครับเปลี่ยนจากการใช้พลังงานตรงนั้นมาใช้พลังงานไขมันแทน อันนี้นี่คือ key นะครับก็คือเราอยากจะใช้ไขมันให้เป็นพลังงานใช่ไหมครับเราอยากลดน้ำหนักแต่ที่สำคัญนะครับผมอยากจะใช้คำว่าลดไขมันนะครับเราไม่อยากลดน้ำหนักครับเราอยากลดไขมันแต่ fasting มันให้เราได้มากกว่านั้นครับ มากกว่านั้นผมจะพูดสั้นๆนะครับก็คือเมื่อไหร่นะครับที่เรามี metabolic switching แล้วเราสามารถไปใช้ไขมันเปลี่ยนเป็น ketone body นะครับซึ่งเจ้าตัว ketone body เนี่ยครับมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับมันสามารถไปกระตุ้นและ ทำให้ยีนหรือโมเลกุลบางตัวในร่างกายเราเนี่ยทำงานนะครับซึ่งยีนหรือโมเลกุลบางตัวในร่างกายเราเหล่านี้นะครับมันมีผลและอิทธิพลอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะครับการขบวนการชะลอวัยการซ่อมแซมนะครับการต้านมะเร็งนะครับบำรุงสมองนะครับและอื่นๆอีกที่มนุษย์เรากำลังวิจัยอยู่ณตอนนี้นะครับ ทีนี้ครับใคร fast ได้มากนะครับ who can fast นะครับ who can fast เอาจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะครับสามารถ fast ได้ แต่ว่าทีนี้ผมอยากจะบอกดีกว่าว่าใครที่ไม่ควร fast นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 กลุ่มนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือคนที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ หรือคนที่มีดัชนีมวลกล้ามเนื้อมวลน้ำหนักเนี่ยน้อยกว่า 18.5 หรือมี body mass index ที่น้อยกว่า 18.5 ซึ่งผู้คนเหล่านี้นะครับก็เข้าอยู่ในข่ายที่เขาเรียกว่าทุพโภชนาการไม่ควร fast นะครับเพื่อนๆควรกินอาหารปกติไปก่อนนะครับ และควรจะปรึกษาโภชนาการและแพทย์นะครับ อันที่2นะครับก็คือ เพื่อนๆคนไหนที่ท้องอยู่นะครับ หรือว่ากำลังจะให้นมบุตรนะครับ pregnancy or breastfeeding mother should not fast นะครับ ท้องหรือให้นมบุตรยังไม่ควรนะครับ อันที่3นะครับก็คือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย fasting มันดีต่อเบาหวานมากนะครับ แต่ว่าหากท่าน fast เองโดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์แล้ว fast แล้วมีโรคเบาหวานนี่อาจจะทำให้น้ำตาลเนี่ยต่ำและอาจจะมีอาการหน้ามืดหมดสติได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนเพื่อนๆว่าคนไหนนะครับที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเบาหวาน ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลของท่านก่อนก่อนที่จะมาทำ fasting นะครับ หากแพทย์ของท่านไม่แนะนำหรือว่าไม่พร้อมที่จะปรับยาให้เพื่อนๆที่เป็นเบาหวานมาทำ fasting ผมก็ไม่แนะนำนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้บอกให้ใคร fast ไม่ fast นะครับ ผมเพียงแต่บอกว่าใคร fast ได้ไม่ได้และมีอะไรได้บ้าง อันสุดท้ายนะครับ คนที่ไม่ควร fast ก็คือผู้ป่วยนะครับที่มีโรค eating disorder นะครับหรือว่าโรคปัญหาทางการกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น anorexia นะครับหรือว่า bulimia นะครับอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะมา fast แต่นะครับผมไม่ได้บอกว่า fasting ทำให้เกิด anorexia หรือ bulimia นะครับ เพื่อนๆต้องแยกแยะก่อนนะครับว่านี่คือโรคทาง จิตเวชนะครับกับ fasting นี้ไม่ได้ทำให้อะไรเกิดซึ่งกันและกันนะครับ สุดท้ายครับเพื่อนๆแล้วเราจะ fast ได้ยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็น topic ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมีการ fasting เนี่ยหลายแบบมากเลยนะครับ แต่ครับ main ๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเริ่ม fast นะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ให้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับเขาเรียกว่า circadian fast circadian คือ fast ตอนที่พระอาทิตย์ตก และกินตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น ง่ายๆ คือเริ่มจาก 12 12 นะครับ 12 กินนะครับ 12 ชั่วโมง กิน 12 ชั่วโมง แล้วก็ไม่กินอีก 12 ชั่วโมงนะครับ หรือจะเป็น กิน 11 ชั่วโมง ไม่กิน 13 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยๆ เพิ่มนะครับ เพิ่มหน้าต่างของการที่เราไม่กินอาหาร และลดหน้าต่างของช่วงเวลาที่เรากินอาหาร ใน Standard Fasting Protocol ของวิจัยโดยทั่วไปนะครับเขา ส่วนใหญ่นะครับ หลักๆ วิจัยเขาจะวิจัยอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือ 16 8 ก็คือกิน 16 แล้วก็ไม่กิน 8 นะครับ หรือว่ากินวันเว้นวัน หรือว่าเรียกว่า alternate day fasting นะครับ ก็คือวันนี้กินวันหนึ่งไม่กิน วันนี้กินอีกวันหนึ่งไม่กิน อาทิตย์หนึ่งก็จะกินอยู่ 4 วัน ไม่กินอยู่ 3 วันนะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่าลดแคลเอานะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะนับวิธีนี้ว่าเป็นการ fasting นะครับ เพราะว่าการ fasting จริงๆ ต้องคือช่วงเวลาที่เราไม่มี การรับประทานแคลอรี่เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้คำถามครับ how to fast แล้วดื่มน้ำดื่มอะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ ควรดื่มน้ำนะครับ ไม่ควรทำ dry fast นะครับ เพราะอาจจะสูญเสียน้ำทำให้ dehydrate และอาจจะโซเดียมต่ำเกลือแร่ต่ำในร่างกาย อาจจะหมดสติเป็นลมได้ เพราะฉะนั้น ดื่มน้ำนะครับที่สำคัญดื่มใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำ prolong fast ที่มากกว่า 24 ชั่วโมง 36 48 72 ซึ่งผมไม่แนะนำให้เริ่มที่ตรงนั้นนะครับ อันนี้คือ สำหรับไม่ใช่สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้คือสำหรับพวกที่ทำ fasting มาได้นานแล้ว ร่างกายเกิด metabolic switching หรือการเปลี่ยนระบบเผาผลาญเรียบร้อยแล้วนะครับ ดื่มกาแฟได้ไหมนะครับดื่มกาแฟได้ไหมดื่มชาได้ไหมนะครับ ดื่มนมได้ไหมดื่มน้ำผลไม้ได้ไหมนะครับ ดื่มชากาแฟได้แต่ครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องไม่ใส่นะครับ 1 น้ำตาล 2 ไม่ใส่ครีม ก็คือดื่มชาและกาแฟที่เพียวๆนะครับก็คือแทบจะไม่มีแคลอรี่เลยนะครับไม่ได้แปลว่าชาและกาแฟเนี่ยไม่มีแคลอรี่เลยนะครับ มันมีครับแต่มันน้อยมาก มันน้อยมากมันไม่ถึง 5 หรือ 10 แคลอรี่นะครับขึ้นอยู่กับปริมาตรที่เราดื่มนะครับที่น้ำผลไม้กับนมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับก็ ถ้าคุณดื่มนะครับถ้าเพื่อนๆดื่มเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการ break fast นะครับเพราะว่ามันมีแคลอรี่และมีโปรตีนมี amino acid นะครับไปยับยั้งขบวนการชะลอวัยต่างๆ เยอะเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็ผมหวังว่าเพื่อนๆครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็หากเพื่อนคนไหนได้ประโยชน์นะครับหรือว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง bell notification นะครับวิดีโอของผมนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะครับเพื่อนๆสามารถแชร์ไปได้เลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับหรืออยากจะถามว่าเอ้ยไม่เข้าใจตรงนี้ หรือว่าอยากให้ผมออกมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรนะครับ พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับทำ fasting อยู่นะครับ ช่วยบอกหน่อยครับเพื่อนๆทำแบบไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มีติดขัดหรือว่าได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ ก็ผมขอให้เพื่อนๆนะครับ มีสุขภาพดี แข็งแรง มีความสุข ผมหมอโอ๊ค ศุภฤกษ์ Dr. Sixpack สวัสดีครับ